เอาละฮะสวัสดีครับผม พี จี เอ็ม Basgamer อะกล้องอยู่ไหนวะยินดีต้อนรับสู่เกมนะฮะเกมไร้สิวครับใครเล่นเกมนี้จะไม่มีสิวที่หน้าครับแต่มีตีนกาเท่านั้นเองนะฮะเกมไร้ซิวนะครับผมเป็นเกมในโทรศัพท์มือถือนะฮะใครเคยเล่นซิลนะฮะก็น่าจะเคยได้ยินอยู่กับเกมนี้ครับเกมซิลนะฮะแต่ตอนนี้เขาอัดไปอยู่ใน mobile แล้วนะฮะก็เล่นกันเพลินๆกันทำไมกูต้องเกาหัวนมเนี่ยผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยครับผมก่อนหน้านี้ก็เล่นมาช่วงหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้เล่นไปนี่กลับคืนมาเหมือนเขาอัปเดตเซิร์ฟใหม่นะฮะเราก็ลองมาดูกันเลยครับผมมันมีอีเวนต์อยู่นะฮะเขาบอกว่าให้เคลียร์ป่าลีออนเนี่ยโอเคเราไปเคลียร์ก่อนด่านแรกผมเคลียร์นะครับไปด่านที่สองฮะเราจะมาดูกันวิธีการเล่นมันเป็นยังไงไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆเกมเชี่ยนี่ไหม <laughs> อ่ะมึงดูเชื่อกูไหมนี่โทรศัพท์มือถือผมมันจะวิ่งไปเรื่อยๆครับผมมีแบ็คแมนด้วยเอาเด้เอาเด้เป็นเหมือนตัวเริ่มต้นของเกมอ่ะพูดง่ายๆเอากูต้องเก่าเก่ากูเก่าอะไรนักหนาเนี่ยคุณจะนั่งดูค่าไฟตัวเองว่าเอ๊ะค่าไฟมันถึงไหนแล้วนะคุณจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้ฮะ คุณจะนั่งอ่านนู่นอ่านนี่อะไรไปก็ได้ครับเพราะเกมนี้เขาเล่นใน auto อยู่แล้วนะครับแล้วภาพนะฮะก็คือเหมือนดูหนังอ่ะ เหมือนดูหนังอ่ะเหมือนคุณอยู่ในร้านเกมแล้วมีเพื่อนคุณเล่นซิลอยู่แต่คุณไม่มีตังค์เล่นเกมอ่ะคุณก็ดูเพื่อนคุณเล่นเนี่ยอ่ะ โอ้ยเพื่อนเล่นเก่งจังเลยเพื่อนเฮ้ยกด skill เด้กด skill เด้กด skill ตรงนั้นไปเออเนี่ยนะดีเออคือมันต้องมี feeling นี้เว้ย นั่นนะ ฆ่ามันฆ่ามันดิกด skill ดิจอนี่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 เอามือวางไว้ตรงนี้นะกดกด skill อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นนะ <laughs> โอเคครับใครกดด่านถัดไปนะฮะเขาบอกไว้ให้เล่นสามด่านโอเคเล่นสามด่านผมไม่อ้าวเวนนั่งดูมันเล่นเออกด skill นั่นแหละเพื่อนเดินไปเดินไปเลยเฮ้ยกด skill ดิบัคแมนอ่ะวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเออดีดีดีนั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมากแบทแมนใช้ skill ดิเฮ้ยเพื่อนมึงใช้มึงอะไรนะ สลัดผักคือประมาณว่าถ้าถ้ามันยืนค้ำอยู่ก็บอกว่ามึงเอาตังกูไปสิบบาทมึงไปเล่นเองไปไอ้สลัดคนที่ชอบซิลอยู่แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงฮะเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนจริงเพราะผมก็ชอบซิลอยู่ โอ้เอาเว้ยหูจริงเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย แล้วแล้วแล้ว skill เขาก็ตะการตานะไม่ใช่ว่าเล่นๆนะเว้ย ดูบอสดิน่ารักเจีย ถั่วดำไม่ใช่อะบอสไม้จริงจริงๆเกมนี้ไม่ต้องมีกูก็ได้ พวกเองก็สนุกได้รับรางวัลครับขอบคุณกระต่ายน้อยดึงหนวดทีเดโอ้แต่เครื่องร้อนมากโอเคเรียบร้อยแล้วไอ้นี่ มีภารกิจอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเคลียร์เหรอเออโอ้โหเขามีภารกิจให้เรื่อยๆเว้ยเอาไม่เบื่อมึงไม่เบื่อแหละเอากูก็กดเลยกูเก่งอยู่แล้วเนี่ยเรียบร้อยครับ ก็อย่างว่าเนี่ยเกมนี้ไม่ต้องทำอะไรอะครับคุณ เนี่ย มึงเชื่อไหมว่าไม่ต้องทำอะไร เอาเสร็จแล้วเหรอ <laughs> เกมมันเล่นสบายพูดง่ายๆนะฮะก็ผมมาแนะนำเท่านี้แล้วกันนะครับผมรักกันชอบกันนะอย่าลืมกดนะฮะไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้อง subscribe คือกด subscribe ก็ได้แล้วแต่มึงแหละนะฮะก็ มารีวิวเกมนี้ครับก็เป็นเกมที่น่ารักน่ารักนะใครที่เคยเล่นซิลก็น่าจะ สนใจอยู่เกมนี้นะครับไลซิลครับเอ้ยแป๊บหนึ่งนะมันมีการพิมพ์ด้วยเหรอรอ channel หนึ่งนะครับพิมพ์ไปครับว่า เออรู้จักน้ำหมูเปล่าอ่านี่สวัสดีรู้จักน้ำหมูเปล่า อ๋อไม่เป็นไรครับอย่างนั้นขอบคุณที่รับชมและติดตามนะฮะยังไงก็ติดตามมาต่อไปกับ บี จี เอ็ม Basgamer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ย